ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับสันติปากพนังนะครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง ก็วันนี้พามาดูบรรยากาศชายทะเลนะครับคลื่นลมแรงนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักตลอดวันนะครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับชายทะเลนะครับ ก็คลื่นลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ชายทะเลอำเภอปากพนังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศชายทะเลนะครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับ ก็ฝนตกหนักตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ก็ตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ คลื่นแรงมากครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ฝนตกลงปล่อยๆนะครับเห็นว่าคลื่นก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ นี่ครับก็มีฝนตกด้วยครับตอนนี้ ที่อำเภอปากพนังนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับนี่ครับก็มาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับนี่ครับคลื่นแรงมากครับ ที่อำเภอปากพนังนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับไปดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ ก็มีฝนตกอยู่ปล่อยๆ นี่ครับ โอเคครับถ่ายบรรยากาศทะเลคลื่นลมแรงและก็ฝนตกหนักทั้งวันนะครับ ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ นี่มุมนี้ก็โอเคครับ ทะเลคลื่นแรงครับช่วงนี้ ครับก็โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ